แล้วที่ภรรยาฝันเหมือนสามี เอ่อเป็นเพราะอะไรคะ
ก็ไปด้วยกันไง ก็เป็น ภารมีเดียวกันก็ไปด้วยกันไง ก็ฝันไปด้วยกันไง เหลืออีกสิบนาที
แบบนี้ถ้าคนที่กลัวผีมากๆขอ
โอ้อย่าไปกลัวเลยผี
มันมันมันมีเคสถ้าแบบอธิษฐานขอให้เขามาในฝันแทนได้ไหมคะ
ได้ฮะ
อืม
ก็บอกเขาเนี่ยถ้าจะมาสวดด้วยกันอย่าได้ยินเสียงนะจ๊ะบอก เดี๋ยวไม่สวดแล้วจะไม่ได้บุญเขาเขาเขาไม่ไม่ไม่ทำนะเพราะเขากลัวไม่ได้บุญ เพราะเวลาเราสวดแสงสว่างมาที่เรานะ มันไปที่เขาด้วยนะ